ไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาสุ่มกันดีกว่า กิจกรรมมันก็เหมือนกับเอลซ่านะครับเหมือนเด๊ะๆเลย เติม9 บาทก็แลกรับทุกวันนะครับเนี่ยวันละอันวันละอันนะครับ ประมาณ7อันนะ7วันไปครับผมไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวดูตรงนี้กัน อ๋อเอาเกลือแลกได้นะมันสามารถเอาเกลือแลกได้แบบเนี้ย ไปเดี๋ยวผมสุ่มฟรีก่อนนะครับผมไป ปึ้งงบเราอยู่ที่4711จำไว้นะ4711ไม่รู้พอป่ะนะ4711มีตัวอีกป่ะเนี่ยตัวไม่มีไม่เป็นไรจัดไปครับผมครั้งแรกเฮ้ยไม่ใช่ครั้งแรกเลย10ครั้งแรก จาก500เหลือ250โทเค็น <laughs> แล้วผมจะเกลือไว้เนี่ยโอเค อันนี้น่าจะการันตีเหมือนเดิมนะครับกิจกรรมเหมือนเอลซ่านะไป หาซินเลยได้ปะ โอ้โห มันเกลือจังอะ ค่อยๆไปทีละอันไปอันนี้ได้3อันเองไปสุ่มมาอีก475นะโอ้แพงขึ้นละ มันสวยอะ skin นี้ผมอยากได้มากๆอะ มาอยู่ใน RoV ไม่มีปัญญาซื้อต้องมาซื้อในเกมนี้แหละได้เลยโอ้โห ไอ้เกลือว่า7ครั้ง มันน่าจะมีการันตีอีกปะ มันน่าจะต้องมีนะเดี๋ยวนะ ผมเช็คก่อน การันตีใน180ครั้งนะครับ น่าจะใช่180ครั้ง ไป เอาเข้าไอ้เกลือ เดี๋ยวเอาขยะแรกก่อนนะมี skin ต้องส่งไหมไม่มี เดี๋ยวเราจะเอาขยะแรกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว เอาถูกปะเนี่ยโอ้ย <laughs> ตกใจโอ้ยนึกว่ากดผิด กด ส่งอีก10ครั้งนะอย่ากดผิดนะรอบที่แล้วผมกดผิดไปรอบนึงละ ไปครับผม you change yes ไป โอ้โหเกลือ เดี๋ยวเราย่อยเกลือก่อนแล้วกันโอ้โหไปไหน ว่าไงดีวะ9ครั้งอันนี้4โอ้สุ่มไปเถอะ ไป475ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ลืมอันนี้การันตีนะ การันตี3ใบนะครับผมขอ skin เลยได้ไหม ขอ skin เลยไม่ต้องมาปุ่มไม่ต้องมาโอ้โหไอ้เหี้ยล็อก <laughs> กิจกรรมล็อก มันไม่ได้เลยอ่ะที่จริงมันต้องได้แล้วป่ะวะ โอ้โห ขยะต้องมาแล้วป่ะนี่ไงมาแล้วมาโอกาส 50% ขอ skin เลย ขอ skin เลยจะได้ประหยัดไป 1,600 มา skin นะไม่ใช่ skin นี่คือล็อกโอ้โหไอ้เหี้ยล็อก เกมล็อก โอ้โห จะรั่ว โอ้โห ผมเหมาว่ะ พี่จะรั่วเลยอ่ะ เกมล็อก สุดท้ายแล้ว 4,700 ชั้น ขอร้องเหรอมาเหอะ ไม่อยากเติมเพิ่มเว้ย โอ้โห ไม่ โอ้โห โอ้โห ผมหมดตุดแล้วนะเนี่ย ไปครับผม ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ นี่ เวล8ละ ผมต้องการแค่เวล8แค่นั้นแหละ skin ไม่ได้ไม่เป็นไร skin ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ ไม่เอาหรอก skin GM ไม่ต้องส่งมา ไม่ต้องส่ง skin Han Xin มานะ ผมไม่เอาละ ผมไม่เอาละ skin Han Xin ผมเวล8พอ ผมดีใจแล้ว ไม่ต้องส่งตัวนาคอสมา ไม่ต้อง ไม่ต้องส่ง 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 ไม่ต้องส่งนะ ไม่ต้องส่งมา ไอ มาสักทีเถอะ เย่ มาแล้วโว้ย ไอ้บ้า คือความพยายาม ขอบคุณที่ติดตามครับโอ้น้ำตาไหลโอ้ พอแก้วไม่แก้ว100ประมาณ190 ครั้ง โอ้ โห 6,000ครับ6,000โทเค็นครับน้ำตาไหลแล้วกู
The most important part of a show?
บอกแบบ
Why, a brilliant
เหมา เดี๋ยวผมเปิดแพ็คให้ดูแล้วกันนะเหมาแพ็ค 2,000 อ่ะ 2,000 บาทก็คือแพ็ค11450รอบหนึ่งแล้วก็แพ็ค469รอบหนึ่ง ประมาณนี้ รวมๆ 6,000 ครับ เติมไป 2,500 เลยก็ได้นะ ไปได้ 8,800 โทเค็น อ๋อตีเป็นเงินไทย 2,000 บาทครับ โอ้โห น้ำตาไหลอ่ะ โอ้โห ไง
Welcome to Honor of Kings.
โอ้โห ดูเท่า
Enemy minions will arrive in 5 seconds.
บอก ว้าวเทจัด
All forces, move out!
เทจัด RV มันแพงครับผม ถูกใช่ดูปุ่มดิ
An impossible miracle?
ไม่กินจะโดนผมด่าเอ้ยไม่
That's what magic is all about.
สวยจะโดนผมด่าด้วย ได้แล้วครับ ดูวับ วับ นี่เป็นไง skill 2เหมือนป่ะเหมือน RV ป่ะ 6,000 ครับผม มันแอบเหมือน Dimension อยู่นะเนี่ย เหมือนเนาะ หรอผมไม่รู้เลยอ่ะผมเพิ่งเคยมีอ่ะ คนเห่อ skin ใหม่ขออภัยด้วยครับ อาจจะดีดาไปหน่อยนะแต่ก็ขออภัยด้วย
Blood.
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะพยายามสังเกต บอกเลยว่าโคตรสวย
Don't delve too deeply into the truth behind that.
ใครยังไม่จัดก็ต้องจัดนะ
You'll only
โบะโบะ โบะโบะโอ้โหไม่ตาย ไม่ตายเฉยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
My assistant?
ขอได้ปะโอ้โหเพื่อนไม่ให้ว่ะ
They're hiding among the cosmos.
นี่น่าเกลียดชิบหายวะ พูดน่าเกลียดเลย เกมนี้มันจะหน่วงนิดหนึ่งนะครับสำหรับนาคอสนะ มันจะไม่เหมือน RV นะที่มันเร็วมากอ่ะอันนั้นก็เร็วไปนะ อันนี้ถ้าเร็วก็โกงแล้วอ่ะ โบะเห็นไหมถ้าคนจะมาใหม่ๆมันจะหน่วงๆนะ รู้สึกไม่ค่อยพิ้วอ่ะ แต่ตัวมันพิ้วนะ พิ้วได้แบบโอเคอ่ะมันไม่ได้แบบขนาดนั้นแบบเวอร์วังอลังการขนาดนั้น
I don't like
ใครลงวะนะเซเนียลลง ใส่เยอะอะ
An ally has been slain.
เยอะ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  มันก็ไม่ให้ผมอีกอยู่ดีเชื่อป่ะเห็นป่ะไอ้พวกนี้ไม่มีน้ำใจเว้ย
With the power to manipulate dimensions, I hold the universe in the palm of my hand.
แม่งไม่มีใครมีน้ำใจสักคน เลย โอ้ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ
Moving stars!
ไอ้พวกคนไม่มีน้ำใจไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะพวกเนี้ย
Please, don't be stingy with your alarm. It is fuel.
An ally has been slain.
ไม่มีน้ำใจ ไม่ใช่คนไทยแน่นอน โอ้โหสวยเกิน
The best show is always the next show.
สวยจัด หนึ่งสองครั้งจะหน่วงครับเนี่ยมันจะหน่วงหน่อยนึง โซโซเนี่ยโอ้โหเท่จัด Dimension Breaker ชัดๆเลย นี่มัน Dimension Breaker ชัดๆ
There are three steps to stealing a treasure. Open the box, put it in the box, and close the box.
ตึดึงตึดึง โหดีใจอ่ะนึกว่าจะไม่ได้แล้ววันนี้ ดีนะเชื่อคุณโอมมันไม่เชื่อคุณโอมนี่อดแล้วเนี่ยวันนี้ โอ้ไปเติมแพ็ค1,000ทำไงอ่ะ เนี่ย skill 2เหมือน Dimension เลยเนาะ
Overlord and Tyrant have spawned. Tower shields have been shattered. Catapults moving out.
An amazing show and a splendid recipe.
นี่มัน Dimension นี่นา
You have slain an enemy.
Here is the last creative.
เอา โชะแตก
Enemy has been slain.
มาเอาเลือดเพื่อน กูไม่อยากแบ่งให้มึงด้วยซ้ำมึงขี้เหนียวเมื่อกี้
My assistant?
คนไทยใจดีขนาดไหนดูสิ
They're hiding.
เฮ้ยมันมีคีฟีดด้วยนะแต่มันจะเล็กหน่อยอะมองเห็นกันปะ เนี่ยเหมือนไอ้นี่เลย Dimension มากอะ
An amazing show.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Fabulous.
A great performance always ends with a bang.
Your team has destroyed a turret.
ว่าจะซื้อของเหรอ โอ้โหไม่ตาย แตกแต่ผมไม่ได้คิวอีกแล้ว
Has been slain.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้า
An impossible miracle?
An ally has been slain.
That's what magic is all about.
Your team has destroyed a turret.
เฮ้ยเอ้ยอันตีโอ้โหไม่ทัน
Enemy killing spree.
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราดูใครจะจริงใจดูเราเป้าหวะ ลูกกะหนีคนแรกเลย ไม่ได้ไม่ไหวละ ไม่ไหวแล้ว
Slain an enemy.
Show is always the next show.
มันจะขัดใช่ไหมมันจะขัดผมก็เป็นตอนผมมาแรกๆบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Assemble! Your team has destroyed a turret.
My assistant? They're hiding among the cosmos.
You have slain an enemy.
แตก
Fabulous.
แหมแต่มันก็แรงอยู่นะทุกคนมันแรงแบบ แรงเลยตัว meta นะตัวเนี้ย
With the power to manipulate dimensions, I hold the universe.
Your team has destroyed a turret. Enemy has been slain.
เป็นไงผู้ใหญ่เป็นไงผู้ใหญ่
Slain.
เป็นไงผู้ใหญ่
Has been slain. Rampage.
ผิวเลยอ่ะมี skin นะผิวเลยอ่ะ
An ally has been
ป่าสองอ่ะดูดิโอ้ยโดนจับไอ้โอ้โหเดินดูกูโอ้โหโอ้โห
Three. An enemy has been slain. Fabulous. Kill not Your team has reclaimed a crucial kill.
เอ้าติด ติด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 
An enemy shut down.
global ครับ
Fabulous.
โอ้ยมันเท่เกินอ่ะ
Attack the marker.
โอ้โหดูดิว้า ความผิว อันตีมีสองแบบ อันนี้แบบแรกป่าวะ
Your team has destroyed a turret.
โชโชเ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 ชแหม ไม่ปิดกล้องปิดแล้วครับ เป็นไงนาคอสบอกพี่ใช่ครับผมนาคอสครับ
Victory!
อ๋อหมายถึงไม่เปิดกล้องใช่ไหม ผมหนีงานมา stream ครับกี่บาทครับประมาณ 2K ครับ 2K ครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับผม เซิร์ฟอะไรครับพี่เซิร์ฟ global ครับผมเป็นไงดูความสวยของมันดิ